สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอค่ะ
แสนนะครับ
วันนี้เราสองคนพาทุกท่านมาพบกับรายการอบจ
อบจ.พาเที่ยว
ชัยภูมิพาเที่ยวค่ะ
ครับ
ด้านหลังของเรานี้นะคะ พาทุกท่านมาที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์เลย เป็นที่ไหนคะคุณแสน
เอ่อร้านชื่อทิวผาคาเฟ่นะครับ
เป็นดินแดนของสาวบ้านแต้ ร้านจะขายอะไร มีจุดเด่นอะไร เดี๋ยวตามโอกับคุณแสนเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ
เชิญครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
อ่า สแกน
ทุกคนคะ และตอนนี้นะคะ โอกับคุณแสนก็อยู่กับคุณทิวแล้วค่ะ
ครับผมผมนายสุรินทร์เหล่าพิลานะครับชื่อจริงตอนนี้เราก็อยู่ที่ทิวผาคาเฟ่นะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านชมบรรยากาศที่ทิวผาคาเฟ่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นภูเขียวนะครับผมภูเขาเขียวตั้งอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาชมเดินชมเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ
โอเคครับนะครับผมครับ
เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยค่ะ
มีกี่ซุ้มครับพี่
ตอนนี้มีสิบซุ้มครับผม
อ๋อมีสิบซุ้มอ๋อแล้ว
นะ ครับแต่ละซุ้มก็จะทำเป็น
แต่ละซุ้มจะมีชื่อ
สวยงามด้วยครับ
ครับ อืมเยี่ยมเลยฮะ
ครับก็ให้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นข้าวนะครับ
ครับ
เป็นวิถีชีวิตของชาวนาอีสานของเราด้วยครับ
ก็เดี๋ยวเอ่อตอนนี้ฝนใกล้จะมาแล้วนะครับครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยถ่ายให้เห็นบรรยากาศตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะรีบขึ้นไปดูข้างบนก่อนที่ฝนจะตกโอเคครับ
ไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะไปค่ะ
ไปกันไปกัน
ท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินชมบริเวณภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน นี่เลย คุณทิวแล้วก็คุณแสนพิธีกรกิตติมศักดิ์ของเราพาทุกท่านมาชมอาหารค่ะ
ครับ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณแสนแล้วก็คุณทิวแนะนำค่ะ
สำหรับเมนูอาหารของร้านทิวผาคาเฟ่นะครับผม ร้านหลักๆเราถ้ามาทิวผานะครับก็อยากจะแนะนำนี้เลยครับเป็นอันดับแรกนะครับก็คือซุปหน่อไม้นะครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์จาก ของชาวบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็เราก็จะเป็น เมนู ต้มยำไก่บ้านนะครับผม
ไก่บ้าน
ใช่ครับแบบบ้านๆนะครับผม
โอ้ น่ากินมาก
อันนี้ก็ ทั้งเผาทุกอย่างของอีสานล้วนๆเลยนะครับจากนั้นก็จะเป็น
ปลาปลานิลลุยสวน
ปลานิล ปลานิลลุยสวนนะครับผมปลานิลลุยสวนนะครับนี่ก็ แล้วก็มี ยำ
ทะเล
ยำทะเลนะครับเป็นเป็นกุ้งนี่ก็เป็น
ยำตะไคร้
ยำตะไคร้กุ้งเหมือนกันนะครับแล้วก็นะอันนี้ก็
ไข่เจียวทั่วไป
ทั่วไปนะครับผมนะไข่เจียวแล้วก็ ผัดกะเพรารวมนะครับผมแล้วก็ปีกไก่ทอดนะครับผมนะมาหลักๆก็อยากให้ทุกท่านได้ได้ชิมนะครับก็ เป็นอาหารประเภท อีสานบ้านเรานะครับครับ signature ที่อร่อยแล้วก็ได้รับคำชมจากลูกค้าที่มาใช้บริการนะก็คือ
นี่คือ ค่ะ
เมนูชาเขียวครับผม
ชาเขียวเด่นยังไงคะชาเขียว
อ๋อชะ
เด่น ก่อนจะดื่มต้อง ดื่มน้ำเปล่าก่อนนะครับแล้วก็ดื่มชาเขียวนะครับมันจะมีกลิ่นหอมนะเข้ามาเข้มข้นแล้วก็หอมถ้าใครที่ชอบก็ก็น่าจะต้องต้องมาลองนะครับผม
โอ้นี่เป็นเกร็ดความรู้ใหม่เลยนะคะใครที่มาทานชาเขียวที่นี่ต้องดื่มน้ำก่อนเพื่อที่จะได้ลิ้มรสกับรสชาเขียวได้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมเอ่ย
ครับ เออ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตอนนี้เอ่อลูกค้านี่ เต็มทุกวันแบบนี้เลยไหมครับ
ลูกค้าเต็มทุกวันนะแต่พิเศษหน่อยก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จะจะเยอะหน่อยนะครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็นเป็นลูกค้าจากที่ไหนบ้างครับ
มาจากขอนแก่นบ้างโคราชบ้างนะครับส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็
ครับ
พื้นที่จังหวัดใกล้ๆนะครับ
อ๋อทางทางเอ่อ อบจเราก็อยากจะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องที่ทำร้านอาหารแบบเอ่อพูดง่ายๆคือช่วยแบบไม่หวังผลอะไรนะครับ
นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิของเราได้เพิ่มเข้ามาในส่วนของนโยบายที่สร้างกิจกรรมแล้วก็สร้างความสามัคคีรวมไปถึงลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะเนื่องจากที่เราก็สะดุดกันค่อนข้างเยอะหลังสถานการณ์โควิดแล้วก็มีความที่จะอยากให้เศรษฐกิจฟื้นฟูขึ้นนะคะทาง
ฮะ ครับ
ไอ จี ก็ดีทางเพจก็ดีนะคะเราก็จะช่วยกันกระตุ้นช่วยกันโปรโมทอย่างแน่นอนค่ะตอนนี้โอ้แล้วคุณแสนน่าจะหิวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาพาทุกคนทานอาหารกันเลยดีกว่านะคะ
ครับครับผมเชิญครับเชิญ
ขออนุญาตตักก่อนคุณแสนนะคะ
ครับ
เอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
เดี๋ยวเทปต่อๆไปก็เดี๋ยวคุณแสนจะพาลงพื้นที่ไปเที่ยวที่ไหนบ้างไปกินที่ร้านไหนบ้างนะคะต้องรอติดตามเลยนะคะ
เอาเลยครับลอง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 ดูครับ
ให้เราก่อนใช่ไหม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าผม แล้วเราเราทำทำที่ครัว
ใช่ครับ
ครัวที่อยู่ข้างๆนี้ใช่ไหมแต่หน่อไม้นี่เราซื้อจากชาวบ้าน
โอ้ครับใช่ใช่ใช่ ชาวบ้านครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็ชาวบ้านครับอันนี้ก็ชาวบ้านเหมือนกันครับผม
ครับ
ซุปหน่อไม้เด็ดจริงๆค่ะทุกท่านค่ะได้กลิ่นของ
น้อง ครับ
ถั่วลิสงแล้วก็ต้นหอมเขาเรียกต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยหอมมากๆเลยเป็นอาหารรสดั้งเดิม
<laughs> ครับ
ที่ ใครๆก็น่าจะคุ้นชินมากๆนะคะใครที่มาที่นี่ก็แนะนำอันนี้นะคะเมนูต่อไปแนะนำอะไรบ้างคะ
ครับ เมนูต่อไปต้อง
ต้มไก่
เป็น ต้มไก่บ้านครับผมครับของชาวบ้าน
เอาละ เดี๋ยวผมตักให้
จริงๆเลยครับผม ครับ
คุณทิวก็
อืม
พี่โอ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองลองชิมครับผมนะ
แล้ว
โอ้ครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมนี่ โหน่าจะเยอะนะ น่าจะเป็นต้มไก่บ้านสมุนไพรนะครับ
เยอะมาก สมุนไพรเลย
ใช่ครับผมนะพริกหอมข่าตะไคร้ก็ อ่าต้องต้องใช้แบบอีสานอีสานนะครับ
ค่ะ
อืม
มีการเอาพริกเอาหอม
อืม
มาเสียบไม้แล้วก็เอาไปเผาไฟย่างไฟ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้จะทำให้ได้กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมมากๆเนี้ยนะคะ
ครับ อันนี้เลยนะครับผมอืม
คุณทิวทานไหมคะ
ครับผมเต็มที่เลยนะครับ <laughs> อ่าอ่ะเราทานไปด้วยกันนะครับโอเคครับผมครับ
อันนี้เป็นไก่บ้าน
ใช่ครับ
ไก่บ้านมันเนื้อมันเหนียวกว่า
อืมค่ะ
ครับ
แต่ผมว่ามันกินอร่อยกว่า
อืม
คุณทิวทานเลยค่ะ
ครับ
กับข้าวอร่อยมากนะครับ เรียนเชิญทุกท่านมา นั่งทานที่ร้านทิวผาคาเฟ่
ครับ
นะครับที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับบ้าน
หนองแต้ครับ
บ้านหนองแต้นะครับโอเค
ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะรายการอบจ.พาเที่ยวก็หมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนขอทานอาหารให้เต็มที่ก่อนนะคะตุนพลังงานแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมสถานที่อื่นๆที่เรายังไม่ได้พาทุกท่านไปนะคะแล้วที่เที่ยวที่จังหวัดชัยภูมิมีที่ไหนบ้างเทปกินเทปเที่ยวจะมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราติดตาม อี พี ต่อไปนะคะโดยคุณแสงค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้โอจะพาไปดูคุณแสนพิธีกรชายของดิฉันแอบไปชงชาคนเดียวตามมาเลยค่ะ